ดูครับเหตุการณ์กันต่อไป หนีมาเพื่อความตายเฮ้ย
จบไหม
นี่ผู้หญิงคนเดียวมึงถีบอาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เขาเรียกว่าถีบยอดอกเลย
กูนึกอยู่แล้ว รักมากสิผู้หญิงคนนี้
รักแค่ไหนรักจนเขาอกตูมเลย
ถีบ ไม่ต้องสู้ดีกว่าสู้ไปก็อดอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวหลานก็ได้อยู่ดีถามจริงเลยนะแบบลูกผู้ชายนะ
อ่า อ่า
น่ารักไหม
เอ๊ะน่ารักหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่ารักตัว
รักจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเอาไปแล้วนะดูแลเขาไม่ดี รักจริงปะเนี่ย
ได้รักจริง
รักจริงป่ะ
รักจริง
เฮ้ยถ้ารักจริงหอมแก้มไปดูหน่อยดิ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 
ถ้าหอมแก้มจะเดินกลับเลยบังเอิญรักจริงแน่นอน
เดี๋ยวนะ ที่ยืนคุยกันนัดกันเปล่า
ไม่นัดไม่นัดเลย ไม่นัดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหอมให้ดูข้างหลัง
อ่ะ
หอมให้ดูข้างหลัง
อ่ะ
เออข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหอมเดี๋ยวหอมให้ดูข้างหลังดีกว่า
แน่ใจนะ
แน่ใจแน่ใจ
เอาแล้วกูจะถ่ายรูปให้เต็มที่เลย
เรานะร้ายนักนะ เออ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะที่มาช่วยฉันเอาไว้ตายแล้วไปไหนสองคนนั้นหายไปไหนเนี่ย
หาใครจ๊ะ หาความรักของพี่อยู่เหรอ พี่จะบอกให้นะว่าความรักของพี่เนี่ยก็เปรียบเสมือนดวงดาวบนท้องฟ้า แม้ไม่เห็นตลอดเวลาแต่ทุกคนก็รู้ว่าท้องฟ้าเนี่ยมันมีดวงดาวนะจะบอกให้
ปากหวานจังเลยนะจ๊ะ
อย่างอื่นก็หวานลองดูไหมล่ะ
หวานทั้งตัวแหละฉันน่ะ
แม่ขำ
ชอบ
ขอบคุณแม่นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่นะคะ
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะน้องนะคะ
เดี๋ยวเราจะห่างหายกันไปอีกสักประมาณ สามปีนะครับกว่าที่จะฮะ นะครับผมก็ประมาณสัก
ขอบคุณอานะคะ
เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะไหว้ครูนะครับเดี๋ยวก็จะมาแจ้งข่าวกันนะครับให้พี่น้องได้รับรู้แล้วก็รับชมกันนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะน้องทิพย์
ขอบคุณที่มาเป็นกำลังแรงใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่เป็นกำลังใจจนจนเลิกเลยนะจ๊ะ
จะเป็นกำลังใจวันนี้เป็นไรลิ้นพันยังเลย
นั่นน่ะสิ
ไหนลองเอาลิ้นมาดูสิ
วันนี้เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
เล่นกลางวันมาด้วย
เล่นกลางวันกลางคืนด้วย
ใช่
ไม่เป็นไรเพื่อแฟนคลับที่น่ารักของเราเนี่ยต่อให้เหนื่อยจนตายเราก็ยอม
โอ้ยคารมคมคายเหลือเกินพระคุณ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะจ๊ะ
จ้า
ถ้าไม่ได้คุณมาช่วยไว้เนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยละจ้ะ
ไม่มีวันแย่หรอกถ้าเกิดมีผมยืนอยู่เคียงข้าง
ดูแลฉันไหวเหรอ
โอ้โห โอ้แม่บัวผล แย้มบานจีบเกสรพุ่มพาซ่อนใบไว้กาลงามตา
พี่เปรียบดังขมอนบินเร่ร่อนโสหาเที่ยวชมพุทธา สมดังอุราก็ ไป
เบื่อจะบินต้านลม แล้วเรา อยากอาศัยลมเงาให้บัวแบ่งเบา บางใบ
ไม่ช้า ทำตัวตัวก็จะโชคร้ายเบื่อแล้วพี่หายเห็นที่ต้องอายแน่นอน
จีบไปจะไม่ให้ลม ขอแค่ดอมดมจะล้มตัวลงพักผ่อน
ไหวกันไหมเรา เดี๋ยวบัวเป็นจำไม่ใช่ทำแง่งอนตัวพี่ใช้ช้อนเกสรของบัวบางใบ
นึกว่าหมอนะ หากว่าบัวเมตตาไม่ลวง
เจ้าเล่ห์นะ
จะมอบใจทั้งดวงขอเป็นคู่ควง จนตา
ถ้าพูดจริงทุกคำบัวก็จะตามใจจะหุบบัวไว้ให้พี่สบไอ
ย เปิดแผลผี
อุ่นน้อย เหลือเกินนะพ่อคุณ ตายแล้วออกจากเมืองมาไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยประหลาดแท้ เนี่ย
แย้มบานจีบเกสรพุ่มพาซ่อนใบไว้การงามตา
พี่เปรียบดังขโมยเป็นแต่ร่อนสาวหาเที่ยวชมศึกษาสมดังอุราก็ ไป
เบื่อจะบินต้านลม
เฮ้
แล้วเราอยากอาศัยลมเงาให้บัวแบ่งเบาบางใบ
เชื่อ ไม่ใช่บ้านหาตัวบัวก็จะโชคร้ายเบื่อแล้วพี่หายเห็นพี่ต้องอายแน่นอน
จีบไปจะไม่ให้ลม
เฮ้จริงเหรอจ๊ะ
ขอแค่ดอมดมจะลงตัวลงพักผ่อน
เดี๋ยวบัวเป็นกรรม ไม่จะทำแค่งอนตัวพี่ใช้ช้อนเกสรของบัวบางใบ
หากว่าบัวเมตตา
ไม่ใช่ลีลา
ไม่ รวงจะมอบใจทั้งดวงขอเป็นคู่ควงจนตา
ถ้าพูดจริงทุกคำบัวก็จะตามใจ
ย
จะหุบบัวไว้ พี่สุขไอ อุ่นนอน
นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่ง เรียกว่าบุพเพสันนิวาส อุ้มไปเลยทีเดียว